คุณผู้ชมครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาการเก็บตัวในที่พักอาศัยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ทำให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางหลายคนเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตนะครับขณะที่เจ้าของกิจการสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ก็หันมาพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อให้ความช่วยเหลือคนกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะผมเดินทางไปสิงคโปร์มาครับพูดคุยกับคนทั้งสองกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องนี้ติดตามในสารคดีเชิงข่าวโควิด -19 วิกฤตเปลี่ยนโลกตอนที่ 5 เทคโนโลยีเยียวยาสุขภาพจิตในวิกฤตโรคระบาดครับ
A lot of my classmates and my peer and my teachers back then, they just couldn't understand why my mental health like suddenly just worsened so badly, and they didn't really know how to help me with this situation.
The pandemic was a starting point, a catalyst, but we're seeing that past the pandemic, that has actually continued to grow.
ตลอด 3 ปีที่โควิด-19 ระบาดไปทั่วโลก คนจำนวนไม่น้อยต้องเผชิญปัญหาสุขภาพจิต หลังจากหลายประเทศใช้มาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวด การบังคับใช้มาตรการรักษาระยะห่างทำให้เด็กหลายล้านคนต้องเรียนหนังสือผ่านระบบออนไลน์ ขาดการปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้น
ในช่วงการระบาดของโควิด -19 รัฐบาลสิงคโปร์ได้สนับสนุนทรัพยากรให้ครูผู้ปกครองและนักเรียนอย่างเต็มที่เพื่อให้การศึกษายังเดินหน้าต่อไปได้ครับแต่มาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดยิ่งสร้างแรงกดดันทำให้เด็กๆเกิดความเครียดสะสมและแม้ว่าสถานศึกษาจะกลับมาเปิดการเรียนการสอนในห้องเรียนเมื่อช่วงกลางปี 2021 แต่บาดแผลก็ยังอยู่ในใจของเด็กหลายคน Hello, Shunan.
Hi, Paul.
Nice to meet you in person.
Nice to meet you too.
Okay, it's such a good day.
ชือนานโปเคยมีความหวังว่าชีวิตในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายจะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมให้เข้ากับเพื่อนร่วมชั้นได้มากขึ้น หลังจากเก็บตัวมาตลอด แต่การเรียนผ่านระบบออนไลน์ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ทำให้เขาเริ่มมีภาวะเครียดสะสม เขาพยายามบอกพ่อและแม่เพื่อขอรับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับยิ่งสร้างบาดแผลในใจมากขึ้น
I even reached out to my family about it. They just felt that maybe I was just kind of like weak. They felt that it's kind of like a phase that everyone had to go through because they just felt that everyone has like their downtime.
แม้ว่าโรงเรียนจะกลับมาสอนในห้องเรียน แต่อาการของฉือหนานก็ยังไม่ดีขึ้น จนต้องตัดสินใจลาพักการเรียน และเริ่มขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตโดยตรง
It was examination period, and I just felt that I had so many things that I just couldn't like comprehend. And that's when I started to panic. So I started to develop a lot of like panic attacks. I thought it was best for me to kind of like reach out to a mental health professional because they know what approach to adopt in order to kind of like help and advise someone like me who's in distress. So that's when I started to take the first step, by kind of like stepping out of my comfort zone. Usually, the weekend is the only time where
การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทำให้ฉือหนานผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากมาได้ ปัจจุบันเขาทำงานประจำเกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์ และเรียนมหาวิทยาลัยควบคู่กันไป ผลการศึกษาขององค์การอนามัยโลกเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ชี้ว่าปัญหาสุขภาพจิตทั่วโลกพุ่งสูงถึง25%ในปีแรกที่เกิดการระบาดของโควิด-19 และสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจโลกถึง1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ส่วนผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์พบว่า 1 ใน 3 ของเยาวชนสิงคโปร์มีภาวะซึมเศร้าและกังวล แต่ผู้ปกครองเพียง1 ใน 10 คนเท่านั้นที่สังเกตเห็นอาการของลูกๆ ปัญหาสุขภาพจิตในสิงคโปร์ถูกมองในแง่ลบ จนกลายเป็นอุปสรรคต่อการเข้ารับการรักษาอย่างเหมาะสม แต่การระบาดของโควิด-19 ตลอด 3 ปีทำให้สังคมเริ่มเปิดกว้างในการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหานี้มากขึ้น
Sunny, Tamago, this COVID-19 situation has got me feeling really down lately.
Hey Benedict, I'm glad you're telling us how you feel.
Yeah, we're here to support and egg each other on.
รัฐบาลสิงคโปร์ให้ความ
Everything changed so quick.
สำคัญกับการแก้ปัญหาสุขภาพจิต
One moment we are out and about,
ในประชากร
the next,
กลุ่มเปราะบาง
we're kept in the fridge.
ด้วยการเปิดตัว โครงการ Brave the New
Now in the new normal, I'm starting to feel the cracks.
เพื่อสร้าง ความตระหนักถึงสุขภาวะทาง จิต
If the new changes and uncertainties not stressing you out,
นอกจากนี้ยังจัดตั้งหน่วย ปฏิบัติการเฉพาะ กิจ
on the sunny side, you've taken the first
เพื่อให้ความช่วย เหลือผู้ต้องการคำ ปรึกษา
being aware of how you feel.
และเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปีนี้ รัฐบาลได้เปิดยุทธศาสตร์แห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพจิต ผ่านกลไกทางสังคม การศึกษาและสาธารณสุข ขณะที่ผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพจำนวนมากได้หันมาใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหา เราเดินทางมาที่อาคารสูงใจกลางเมือง บนชั้น 2 เป็นที่ตั้งของบริษัทผู้ให้บริการด้านสุขภาพจิตขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย
Hello.
Hey,
Nice to meet you.
nice to meet you. Thanks for coming down.
How do you do?
Very good, very good.
การตกแต่งภายในช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่นให้ผู้มาเยือน
So
สองข้างทางเรียงรายไปด้วยห้องอเนกประสงค์ขนาดเล็ก
and this bottom area is where we do our,
สำหรับทำกิจกรรมและให้คำปรึกษาแบบตัวต่อ ตัว
this is one of our therapy rooms that we
ทีโอดอริกจิลผู้ร่วมก่อตั้งระบุว่า
do. Very easy to get started.
เทคโนโลยีสามารถช่วยให้ทุก คนในสังคมเข้าถึงบริการดูแลสุขภาพจิตได้
Quite well
และแรงบันดาลใจของเขาเกิดจาก ประสบการณ์ในการ
Take a very quick session
เป็นโรคแพนิคหรือโรคตื่นตระหนกเมื่ออายุ 16 ปี
and then get started. We started Intellect quite simply with a very ambitious but very simple vision. How can we rebuild the mental health care system for Asia, not just Singapore, but all of Asia, with a very localized approach for the Asian culture, the Asian stigma, and really make sure mental health is a lot more relatable for people as well.
บริษัทของทีโอดอริกให้บริการมากถึง 15 ภาษา แก่ผู้ใช้งานกว่า 3 ล้านคนในเอเชียแปซิฟิกรวมถึงไทย
So the very exciting challenge that we take on is how can we increase awareness? How can we make mental health care a lot more of an everyday subject? How can we bring and change the perspective of mental health to people, right? That it's not just big key crisis issues, it's everyday things that you and I can relate to.
Poor conditions in one of these places, the S11 dormitory at Punggol.
ท่ามกลางความโกลาหลจากการระบาดของโควิด-19 และผลกระทบระยะยาวต่อร่างกายและจิตใจของประชาชน เราได้เห็นเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างสุขภาวะทางจิต ลดความตื่นตระหนกของคนในสังคม และช่วยเปิดพื้นที่เล็กๆ ให้ปัญหาสุขภาพจิตถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันมากขึ้น